<laughs> ร้านเพื่อน ชิมกาแฟหน้าวัดนะ จะอร่อยหรือเปล่า <laughs> นี่ เริ่มเย็นแล้ว ช่วงเย็นคนจะหนักกว่าครับ
เจ้าช่วงเย็นคนจะ
มาเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆเจ้า
อยู่ใกล้แค่นี้ไม่เคยมาเลย
<laughs>
<laughs>
อยู่ตังใดคะน่ะเจ้า
อยู่หนองหอยครับ
อืม
ประแดดครับ
ประเดชเนาะ
ถ้าข้ามไปก็หนองหอยฮะ
เจ้า
<laughs> กาแฟเทพเสด็จ อืม อืม
หวานไปไหมคะ
<laughs> ไม่ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อืม ตอนนั้นขึ้นไปอะครับ ขึ้นไปแล้วที่นี่
เจ้า
ช่วงโควิดอะ
ค่ะ
ปีแล้วครับ ฟาวครับ <laughs> จะขึ้นไปกินกาแฟนี่แหละ
อืมค่ะ
เทพเสด็จครับ แต่วันก่อนไปร้านไอ้ที่เขาปักหมุดกันไปนะเนี่ยก็ ร้านกาแฟเตียวเอว <laughs> ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้อร่อยกว่านะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณเจ้า
อร่อยกว่าครับ อร่อยอร่อย เนี่ยครับ กาแฟหน้าวัดเนี่ยนะ แนะนำเพื่อนถ้ามา ตรงเนี้ย แวะชิมกาแฟอร่อย เป็นกาแฟขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กาแฟออร์แกนิก ฮะ ตอนนั้นขึ้นไปแล้วฟาว ช่วงโควิด ถ้าไม่ได้ซื้อเสียใจเลยเนี่ย <laughs> ครับ อร่อย อร่อย ชื่นใจ อืม
มอฟเฟิลทุกอันเลยค่ะพี่ลองชิมดูเนาะ
ครับ แม่ค้าใจดีแถมวัฟเฟิล <laughs>
แล้วอุ่นแป๊บนะ
แม่ค้าบอกเดี๋ยวลองชิมวัฟเฟิลนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆถ้าได้มาเที่ยวเนาะ อุดหนุนสินค้าพื้นบ้านเรานะครับ ถ้าไปร้าน ที่มียี่ห้อมันก็จะแพงเนาะ พวกกาแฟ 60 70 ยิ่งกาแฟต่างประเทศก็100 กว่า <laughs> จะสู้งี้ไม่ได้ อันนี้กาแฟเทพเสด็จอร่อย อร่อย เป็นตังก็ได้ครับ <laughs> เป็นอย่างครับ
เออเป็นอย่างค่ะนี่แถมให้พี่ชิมนะคะ
ฮะ
อันนี้จะมีเฉพาะนักขัตฤกษ์กับวันหยุดบัตรไทยนะเจ้า
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เจ้าขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อร่อยเลย
เป็นไงอร่อยเปล่า กาแฟหน้าวัด กาแฟเทพเสด็จนะครับ ดอยสะเก็ด กาแฟออร์แกนิกอร่อย เป็นไงเยาวชนของชาติอร่อยไหมคะ ฮะ
หวานขมมาก
ขมกาแฟหวานน้ำผึ้ง
หอมอร่อยเลย
เยี่ยม
ใช้ได้เลยอ่ะ
แต่ไม่ชอบกาแฟ
อร่อยอร่อยมาก